ท่ามกลางเวทีการค้าปลีกโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ การเคลื่อนไหวใดๆของบริษัทยักษ์ใหญ่จึงถูกจับตามองอยู่เสมอ ล่าสุด Central Retail หรือว่า ซี อาร์ ซี ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อประกาศขายห้างสรรพสินค้า Luxury อย่าง Rinascente ในอิตาลี ดีลนี้ไม่ใช่แค่การปลดภาระ แต่ยังสะท้อนถึงทิศทางยุทธศาสตร์ใหม่ในการจัดการพอร์ตการลงทุนของกลุ่ม Central ด้วยครับ แต่ก่อนที่จะไปไกลกว่านั้น ผมอยากตั้งคำถามกับทุกท่านว่าทราบหรือเปล่าครับว่ากลุ่ม Central เนี่ยเป็นเจ้าของห้างหรูในต่างประเทศกี่แห่งและอยู่ที่ไหนบ้าง คำตอบอาจทำให้คุณแปลกใจครับ เพราะว่าอาณาจักรของ Central ในต่างแดนนั้นกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราคุ้นเคยจากห้างสรรพสินค้าในบ้านเรา และสามารถสร้างรายได้รวมให้กับกลุ่ม Central มากกว่า สองแสนหกหมื่น ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับ Econ Edge อี พี นี้เปิดพอร์ตธุรกิจห้างหรูในต่างแดนของกลุ่ม Central ปักธงประเทศไหนบ้างครับ ก่อนอื่นขอเกริ่นถึงการขายกิจการ Rinascente ของ ซี อาร์ ซี ก่อนครับ ไม่ใช่การขายขาดไปไหนหรอกครับ เพราะว่าเป็นการถ่ายโอนธุรกิจไปยังบริษัทแม่ในเครือของกลุ่ม Central ด้วยมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดย ซี อาร์ ซี คาดว่าจะบันทึกกำไรสุทธิหลังหักภาษีได้ราว หกพัน ล้านบาทครับ ส่วนเหตุผลหลักของการขายเนี่ยเป็นการปรับพอร์ตธุรกิจเสริมความแข็งแกร่งทางการเงิน รวมถึงลดความเสี่ยงจากกฎระเบียบต่างๆของต่างประเทศ แต่การขาย Rinascente เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการถอยออกจากยุโรปของ Central เพราะว่าตัวห้างเองยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่ม Central ผ่านบริษัทแม่อย่างที่ได้บอกไปนะครับ และในขณะเดียวกัน Central เองก็ยังมีอาณาจักรห้างหรูที่ไปลงทุนครอบคลุมถึง เจ็ด ประเทศในยุโรปครับ เริ่มจากดีลล่าสุดอย่าง Rinascente ครับ ห้างหรูเก่าแก่ในประเทศอิตาลี อันนี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า อายุมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีแล้วครับ ปัจจุบันมีทั้งหมด เก้า สาขาในเมืองหลักครับ ไม่ว่าจะเป็นมิลาน โรม ฟลอเรนซ์ ทูริน และปาเลโม โดยห้างมีจุดเด่นคือการผสมผสานอาคารประวัติศาสตร์ ประกอบกับการตกแต่งสมัยใหม่ โดยเฉพาะสาขามิลานที่มี food hall อยู่บนดาดฟ้า และมุมชมวิวมหาวิหารดูโอโม ซึ่งเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คห้างหรูของอิตาลี โดยห้างนี้ถือเป็นการขยายธุรกิจเชิงกลยุทธ์ครั้งแรกของกลุ่ม Central ในตลาดยุโรปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ที่ประเทศเยอรมนีกลุ่ม Central เองก็เข้าซื้อกิจการคาเดเว่กรุ๊ปผ่านการร่วมทุนเมื่อปี สองพันสิบห้า และมีการควบคุมเต็มรูปแบบเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองครับ โดยกลุ่มนี้มีห้าง สาม ห้างที่สำคัญครับ ได้แก่ห้างคาเดเว่ที่กรุงเบอร์ลิน ห้างหรูก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด อายุมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ปี เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับลูกค้าท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว และถือเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในยุโรปเลยครับ โดยคุณเศรษฐาทวีสินเคยเดินทางไปเยือนห้างแห่งนี้ ในสมัยที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เพื่อเยี่ยมชมส่วนการแสดงสินค้าไทยในห้าง และหารือการนำสินค้าไทยไปขายเพิ่มเติมครับ ต่อมาคือห้างโอเบอร์โพลิงเกอร์ครับ เป็นห้างที่อยู่ในเมืองมิวนิกก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า อายุมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ปัจจุบันเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของมิวนิกสำหรับสินค้าแฟชั่นดีไซเนอร์และก็ความงามครับ และต่อมาคือห้าง Alsterhaus นะครับที่ฮัมบูร์กก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง อายุ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี จุดเด่นด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามมีสินค้าหลากหลายที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี ส่วนทำเลที่ตั้งครับอยู่ริมทะเลสาบของเมืองทำให้บรรยากาศดีเหมาะสำหรับไปพักผ่อนหย่อนใจ ต่อกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับมีห้างที่ชื่อว่าโกลบุสก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด อายุ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีแล้วครับ ปัจจุบันมี เก้า สาขาในเมืองสำคัญครับ เช่นซูริกและเจนีวา โดยโกลบุสโดดเด่นด้วยสินค้าแฟชั่นและของใช้ในบ้านระดับพรีเมียม เป็นห้างที่ขึ้นชื่อด้านการบริการที่พิถีพิถัน โดยกลุ่ม Central เข้าร่วมทุนเมื่อปี สองพันยี่สิบ และเข้าควบคุมเต็มรูปแบบเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเช่นกัน สำหรับที่ประเทศอังกฤษเนี่ยกลุ่ม Central มีห้างเก่าแก่ที่ชื่อว่า Selfridges ครับ มีทั้งหมด สี่ สาขาหลักอยู่ในลอนดอน แมนเชสเตอร์ และเบอร์มิงแฮม เป็นห้างหรูที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า อายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ปีแล้วครับ โดยตลอดระยะเวลาการดำเนินการเนี่ยห้างมีการปรับตัวมาโดยตลอดจนกลายเป็นห้างสรรพสินค้าเพียงแห่งเดียวที่ได้รับรางวัลห้างสรรพสินค้าที่ดีที่สุดในโลกถึง สี่ ครั้ง และยังได้รับรางวัลผู้ค้าปลีกที่ดีที่สุดในโลกในงาน Positive Luxury Award เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกด้วยครับ โดยห้างนี้กลุ่ม Central เข้าร่วมทุนและเข้าซื้อเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับต่อกันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ มีห้างที่ชื่อว่า De Bijenkorf ครับ ซึ่งเป็นห้างเก่าแก่ก่อตั้งปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หรือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีแล้ว จากร้านขายเครื่องประดับเล็กๆ ในกรุงอัมสเตอร์ดัม สู่ห้างสรรพสินค้าหรู เจ็ด แห่งทั่วประเทศ มีอยู่ในเมืองรอตเตอร์ดัม ไอโฮเฟน และอูเทรคครับ โดยห้างนี้อยู่ภายใต้การบริหารของ Selfridges Group อยู่แล้ว ดังนั้นดีลที่กลุ่ม Central เข้าซื้อ Selfridges Group ก็ถือเป็นการซื้อ De Bijenkorf ไปโดยปริยายครับ ข้ามไปที่ประเทศไอร์แลนด์มีห้างอย่าง Brown Thomas ครับ เป็นห้างหรูเก่าแก่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า อายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปี ปัจจุบันมีทั้งหมด หก สาขาอยู่ในเมืองดับลิน คอร์ก กาลเว และลิเมริกครับ โดย Brown Thomas เนี่ยได้รับรางวัล Retail Excellence Ireland's National Retailer of the Year ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะ แล้วก็ E-commerce Retailer of the Year ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับ ที่ไอร์แลนด์ยังมีอีกหนึ่งห้างครับ ชื่อว่า Arnott เป็นห้างเก่าแก่ก่อตั้งปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม อายุ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ปี ปัจจุบันเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญใจกลางเมืองดับลินครับ แล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมทั้งแฟชั่นความงามและของใช้ในบ้าน นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารอีกมากมาย จึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองครับ โดยทั้งสองห้างในไอร์แลนด์เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของดีล Selfridges Group เช่นกันครับ และสุดท้ายในยุโรปครับ ประเทศเดนมาร์กกับห้างอิลุมมีหนึ่งสาขาตั้งอยู่ที่ใจกลางกรุงโคเปนเฮเกนก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ อายุมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี ปัจจุบันจำหน่ายสินค้าแบรนด์สแกนดิเนเวียนและแบรนด์ระดับสากลชั้นนำ มีทั้งแฟชั่น ความงาม โดยการออกแบบเนี่ยมีบรรยากาศเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะครับ ในปี สองพันสิบหก อิลุมได้รับการจัดอันดับให้เป็นห้างสรรพสินค้าที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในภูมิภาคนอร์ดิก และเป็นหนึ่งในห้างที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในโลกด้วย โดยกลุ่ม Central เข้าทำการเข้าซื้อเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับ รวมแล้วในยุโรป Central มีห้างหรูมากกว่า สี่สิบ แห่งใน สามสิบหก เมืองทั่วยุโรปครับ สร้างรายได้รวมกว่า สองแสนหกหมื่น ล้านบาทต่อปี นอกจากตลาดยุโรปแล้วกลุ่ม Central ยังคงบุกตลาดเวียดนามด้วยครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันมีเครือข่ายครอบคลุม ยี่สิบหก จังหวัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ร้านค้า ภายใต้แบรนด์ที่หลากหลายได้แก่ Go และ Mini Go ที่เป็นตลาดไฮเปอร์มาร์เก็ตและซูเปอร์มาร์เก็ตครับ มี Tops Market เจาะตลาดพรีเมียม มีลันชิมาร์ทเจาะตลาดชนบท มีเหวียนคิมเป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงซูเปอร์สปอร์ตลุคคูที่เป็นร้านเฉพาะทางด้วยนะครับ โดยตลาดเวียดนามถูกมองว่าเป็น growth engine ของ ซี อาร์ ซี เนื่องจากเศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวสูง แล้วก็ผู้บริโภคเข้าสู่ชนชั้นกลางเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ เอาละครับ ถือว่ามาไกลมากๆสำหรับกลุ่ม Central จากร้านหนังสือเล็กๆของนายเตียงจิราธิวัฒน์เมื่อกว่า เจ็ดสิบแปด ปีก่อน วันนี้ได้กลายเป็นอาณาจักรค้าปลีกที่เชื่อมเอเชียและยุโรปเข้าด้วยกัน ห้างสรรพสินค้าหรูในยุโรปเนี่ยเป็นเหมือนหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดให้ทั่วโลกเห็นชื่อ Central Group ในขณะเดียวกันตลาดเวียดนามแล้วก็ตลาดไทยถือว่าเป็นเสาหลักที่รองรับการเติบโตในระยะยาวได้เป็นอย่างดีครับ